อยากหยุดยาไขมันสูงต้องรู้สองข้อนี้ครับ หลายคนบอกว่าการหยุดยาไขมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าคนข้างบ้านก็ไม่เคยหยุดยาได้ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะหยุดยาไขมันเนี่ยเราต้องรู้ก่อนสองข้อครับเป็นสองข้อที่สำคัญที่สุดข้อแรกคือไขมันส่วนใหญ่ในร่างกายไม่ได้เกิดจากการกินไขมันเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายเกิดจากการที่เราผลิตขึ้นมาเองแต่สาเหตุที่มันผลิตขึ้นมามันมีหลายเรื่องครับแต่เรื่องที่สำคัญคือข้อที่สองครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทานคาร์โบไฮเดรตมากเกินความจำเป็นร่างกายจะเกิดการอักเสบเกิดขึ้นแล้วก็กระตุ้นให้การอักเสบนั้นนะไปส่งผลให้ร่างกายผลิตคอเลสเตอรอลขึ้นมาเองถ้าไม่อยากให้ตัวเองต้องกินยาลดไขมันต่อชีวิตอย่าลืมนะครับสองข้อนี้สำคัญมากทวนนะครับข้อแรกคือไขมันถูกสร้างขึ้นจากภายในร่างกายข้อที่สองไขมันส่วนใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นเนี้ยส่วนหนึ่งมาจากการที่เรากินข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็นในแต่ละวันนะครับรักทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนนั้น รู้จักว่าจริงๆยาลดไขมันเนี่ยมันหยุดได้ถ้าคุณค่อยๆปรับอาหารปรับชีวิตประจำวันจนกระทั่งร่างกายไม่จำเป็นต้องใช้ยาอีกต่อไปครับสำหรับคนที่อยากเรียนคอร์สนี้ลึกๆนะครับให้พิมพ์ ซี เอฟ นะครับผมจะมีราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ตั้งใจจริงว่าชีวิตนี้ฉันจะไม่กินยาลดไขมันตลอดไปครับพิมพ์ ซี เอฟ ไว้นะครับแล้วบอกทีมงานผมว่าสนใจคอร์สลดไขมันสูงในสามเดือนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ